อาเมน ฮาเลลูยา ผมฟิลิปนะครับ ก็จะมาเรียบเรียงให้ฟังว่าการเจิมตั้งฟิลิปในการเป็นผู้เผยเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ฟิลิปเองเป็นผู้เชื่อคนหนึ่งในพระเยซูคริสต์ และเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ฟิลิปก็ได้รับการเจิมตั้งเป็นผู้เผยคนหนึ่งของพระคริสต์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ภาชนะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้เจิมตั้งฟิลิปคือพี่น้องที่ชื่อวิจิ เศคาริยา ท่านเป็นผู้นำของคริสตจักรเอ็กโซดัสซึ่งในตอนนี้อยู่แถวเพชรเกษม และอีกเรื่องที่ฟิลิปอยากขอชี้แจงเพื่อไม่ให้งง นั่นก็คือพี่น้องวิจีเป็นภาชนะที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงใช้เจิมตั้งฟิลิปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ พอเจิมตั้งเสร็จ ฟิลิปก็รับใช้พระคริสต์ในขอบข่ายของฟิลิปในพันธกิจของฟิลิปที่ผ่านมาฟิลิปไม่ได้ร่วมรับใช้กับพี่น้องวิจิและไม่ได้ร่วมทีมกับเอ็กโซดัสแต่อย่างไรก็ตามฟิลิปก็แวะไปที่เอ็กโซดัสบ้าง ปีหนึ่งก็แวะไปประมาณปีละสี่ครั้ง ที่ฟิลิปแวะไป เพราะฟิลิปคิดถึงและระลึกถึงพี่น้องวิจิและพี่น้องที่เอ็กโซดัสพวกเรารักกัน อวยพรกันและกัน มีความปราโมทย์กันและกันอยู่เสมอ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ฟิลิปได้รับการเจิมตั้ง ฟิลิปไม่ได้ร่วมรับใช้กับพี่น้องวิจิ และฟิลิปก็ไม่ได้ร่วมทีมกับเอ็กโซดัสจึงอยากยืนยันจะได้ไม่งง อาเมน
Operating in the flow of the Holy Spirit
แล้วก็เห็น ว่าท่านถูกการขับเคลื่อนพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ขับเคลื่อนท่านมามากมายหลายปีแล้ว
many years. I know almost, uh, uh, I think uh, him, we know him fifteen years now.
แล้วก็รู้จักฟิลิปมาสิบห้าปีแล้ว
Lived a life,
แล้วก็ใช้ ชีวิตให้ชีวิตที่ชอบธรรม
righteous life. Very simple guy, very innocent guy.
และเป็นคนที่แบบมี ความ
Just can get.
ซื่อตรงเป็นอยู่แบบง่ายๆเลย
I want you to pray for him.
อยากให้ทุกคนอธิษฐานเพื่อคุณฟิลิปนะคะ
Pray for him.
อธิษฐานเพื่อฟิลิป
Tina, if you want, you can go out, Tina.
และ
If you want, you can go out and talk. Okay? Three of you. Hallelujah.
สรรเสริญพระเจ้า
We are going to anoint him.
เรากำลังจะเจิมคุณฟิลิป
Delegate him
แล้วก็มอบเขา
all the streets of Bangkok
เพื่อที่เขาจะไปทุกถนนของกรุงเทพมหานครนี้จนสุดปลายแผ่นดิน
and the end of the world.
โลก
Philip, you will witness not only in, in Thailand,
แล้วท่านจะเป็นพยาน
you will witness all over the world.
ท่านจะเป็นไม่ใช่เป็นพยานเฉพาะในประเทศไทยแต่ท่านจะถูกส่งไปไปทั่ว
God will provide you money.
โลกพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมให้แก่ท่าน
You move in the Holy Spirit.
ท่านเคลื่อนไหวไปด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์
Don't fall into false doctrine like tribulation and all. Don't touch it.
อย่าไปแตะเกี่ยวกับคำสอนที่ผิดไม่ว่าเรื่องของการธุรกันดารเรื่องของ
Go prophesy and bring people to the kingdom of God.
แต่ให้ไปเผยพยากรณ์และนำคนเข้ามาอาณาจักรของพระเจ้า
Please. He's our son.
เพราะเขาเป็นเหมือนลูกชายของเรา
God is going to delegate you as a prophet.
พระเจ้าจะทรงมอบตั้งท่านไว้เป็นเหมือนผู้พยากรณ์
Apostolic anointing.
เป็นการเจิมของผู้
I'm going to impart it.
พยากรณ์ แล้วก็อาจารย์จะส่งต่อสิ่งนี้ให้แก่ท่าน
You will preach more than me.
ข้าพเจ้าจะท่านจะเทศมากกว่าที่ข้าพเจ้าเทศ
I am Lignoy in the kingdom.
ข้าพเจ้าทำได้เล็กน้อยเท่านั้นข้าพเจ้าเ
Lignoy.
ป็นเหมือนเล็กน้อย
I want you to be the leader,
แต่ท่านจะเป็นเป็นเหมือนผู้นำจะเป็นต้นแบบให้กับศิษยาภิบาลของประเทศไทย
a model for Thai pastors. Preach the gospel.
ให้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า
God asked Ezekiel,
เหมือนพระเจ้าบอกเอเสเคียลว่า
will this bone alive?
ว่ากระดูกแห้งเหล่านี้จะมีชีวิตขึ้นไหม
Ezekiel said, I don't know, you know.
เอเสเคียลบอกกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์ไม่รู้แต่
But Philip,
ท่านรู้
you tell God, I know that you can do it.
แล้วให้ฟิลิปบอกพระเจ้าว่าข้าพเจ้ารู้ว่าพระองค์ทรงทำได้
You will be like Ezekiel.
ท่านจะเป็นเหมือนเอเสเคี ยล
You will have Elijah's spirit.
ท่านจะเป็นเหมือนมีอาริยา สปิริตจิตวิญญาณของอาริยาอยู่ที่
Double portion on you.
นั่นอาริ
I want you to receive double portion.
ชา มากกว่าเป็นสองเท่า double portion
I was praying for you, Philip.
เมื่อข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อท่านฟิลิป
When Boom asked me to pray for you,
แล้วก็ข้าพเจ้าบุ๋มได้บอกให้อาจารย์ อธิษฐานให้ฟิลิ
I did not reply you.
ป ว่าว่าอาจารย์ไม่ได้ ตอบความผิดแต่แต่ว่าอาจารย์รอให้ฟิลิปมาที่นี่
I was waiting for you to come. Let's see. Philip, you know what is Philip?
เรารู้ไหมคะว่าฟิลิปคืออะไร
John chapter six, verse seven.
ในยอห์นบทที่สิบข้อที่เจ็ด
Jesus called, Philip, come!
แล้วเมื่อพระเยซูบอกว่าฟิลิปมาที่นี่
Give food for these people.
แล้วก็บอกฟิลิปให้อาหารกับคนเหล่านี้
five thousand families were waiting.
ห้าพันคนครอบครัวที่รอท่านอยู่
Millions are waiting for you to give food.
แล้วว่าคนเป็นล้านรอคอยท่านอยู่
Amen. Amen.
Jesus, why he called Philip?
พระเยซูถามว่าทำไมถึงเรียกฟิลิป
Philip is in charge. Philip is, God knows Philip.
เพราะว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้จักฟิลิป
อืม
Philip knows
แล้วก็ฟิลิปรู้ ว่า
the offering box.
รู้ว่าเงินถุงถวายเป็นแบบไหน ด้วย
Philip was faithful.
และฟิลิปเป็นคนที่สัตย์ ซื่อมากๆและพระเจ้าทรงนับว่าท่านเป็นคนที่สัตย์ซื่อ
God counted as faithful. The wealth will come.
แล้วความร่ำรวยรุ่งเรืองจะมาถึงแน่แต่อย่าไปติดตามสิ่งเหล่า
Don't follow.
นั้น
The whiskey will come.
เหมือนว่าเหล้า
Don't follow.
มาถึงก็ สุรามาถึงก็อย่าติดตามผู้หญิงมาก็อย่าติดตามสิ่งเหล่านี้
The woman will come. Don't follow. Jesus.
แต่พระเยซูคริสต์
Deny yourself.
เหมือนปฏิเสธตัวเองแล้วก็แบกกางเขนแล้วก็ติดตามพระองค์ไป
Take up the cross. Follow him. Church, stretch your hands.
แล้วว่าขอให้ ทุกคนเหยียดมือของเรามานะคะ
Church, stretch your hand and pray. According to the word of God.
ตามพระคำพระวจนะของพระเจ้า
According to the Ephesians five offices of God.
จากผู้ที่ทำงานรับใช้ทั้งห้าตำแหน่งของพระเจ้าทั้งศิษยาภิบาล
Pastor, evangelist,
ผู้ประกาศข่าวประเสริฐ
teacher,
อาจารย์
prophet,
แล้วก็ผู้พยากรณ์
apostle.
แล้วก็เป็น อัครทูต
And God called you.
ขอให้กับท่านทั้ง
Touch Holy Spirit.
ให้
God called you as a prophet.
พระเจ้าทรงให้ท่านเป็นผู้พยากรณ์รับเดี๋ยวนี้
Receive it now. Here. Receive it in Jesus' name.
ให้รับเดี๋ยวนี้ในนามพระ เยซูเจ้า
Hold it. Receive it, Philip.
รับเดี๋ยวนี้
Receive it now.
รับเดี๋ยวนี้
And prophesy.
และก็เผยพยากรณ์
Close your eyes and prophesy.
แล้วก็ หลับตาและเผยพยากรณ์เพื่อ
To the nation.
ประชาชาติ
Tell to the nation
ให้เผยเพื่อ ประชาชาติ
the word of life.
ให้พระคำแห่งชีวิต
Thailand is like dry bones.
เพราะว่าประเทศไทยเป็นเหมือนกระดูกแห้ง
You prophesy to live.
ให้ท่านเผยพยากรณ์เก็บกระดูกแห้งเหล่านั้น
From Sukhumvit, the girls come to the church.
ตามสุขุมวิทมีผู้หญิงมากมายที่จะมาคริสตจักร
Wrong massage parlors close in Jesus' name.
ว่าว่า คนที่ นวดในทางที่ผิดให้มาหาพระเยซูเจ้า
I close. I close all wrong massage parlors in the name of Jesus.
แล้วก็ขอปิดการนวดที่ผิด
So prophesy.
ร้านนวดทั้งหลายที่ผิดในนามพระเยซู เจ้า
Prophesy, Philip.
ขอพยากรณ์
Receive it.
ให้รับให้รับไว้
Receive it now.
ให้รับไว้เดี๋ยวนี้
Receive it.
ให้รับไว้เดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูเจ้า
Receive it. No need to fall.
ไม่จำเป็นต้อง
Prophesy.
ให้ท่านพยากรณ์
You are seeing visions.
แล้วท่านจะเห็นนิมิตเดี๋ยวนี้
Joel chapter two verse twenty-eight, your children will see visions and dreams.
ในโยเอลบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ดบอกว่า
They will prophesy.
คนหนุ่มสาวจะเห็นนิมิตและความฝัน
Receive it in Jesus' name.
ให้รับเดี๋ยวนี้ในนามพระเยซูเจ้า